โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น rune ของ Y'bneth อย่างแรกก็คือ All Slot นะครับ ก็จะใช้ สิบ เม็ดด้วยกัน แล้วก็สีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw สองส่วนนี้ก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับ จะเป็นเจาะร้อยนั่นเอง ส่วนสีม่วงให้ใช้ เอ่อ Protect นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความอึดในการยืนเลนจะได้ยืนได้นานมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมนะครับผม ผมใช้อย่างนี้ทุกตาเลยนะ เพราะว่ามัน balance ทั้งการกายภาพและการเวทไปในตัวนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็มาลง rank กับกายหงิดนั่นเอง แต่กายไม่ได้อยู่ในคอนะ เพราะฉะนั้นจะได้ยินแค่พี่พูดอยู่คนเดียว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกมแม่งโคตรจะกระตุกเลย ขออนุญาตกดเร่งนะฮะ มันจะประมาณ สิบ วิเท่านั้นแหละ สักครู่ โอเค เรียบร้อย หายแล้ว โอ้โห โอ้โห เพิ่งหายกระตุกก็บวกกันเลยเหรอ จัดสายชาร์จแป๊บนึง พัน จริงๆก็อยากเดินได้ก่อนสกัดนะ แต่ว่าสกัดมันเคลียร์ไวกว่าโคตรๆเลย เนี่ยมันกลับไปเคลียร์อีกแล้ว แต่ถ้าดูแล้วเนี่ย team fight จะเกิดแล้วอะ เราก็ไม่ต้องกลับไปเคลียร์ก็ได้นะ อยู่ใน fight นั้นก่อน โหแม่งอย่างเยอะ เอาดิ เอาดิ ลุมกูดิ กูสู้ด้วย มาปาบ ลุย เอาดิอลิสอลิสอลิสอุ้ยสกัด อุ้ยฟิกเกอร์ ดุย ฆ่าแม่งสวย อุ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้วก่อยที่ก่อยที่ แม่งเอ้ย ถ้าเมื่อกี้รอดนะแม่งโคตรเท่เลย ฮ่าย แต่ก็โอเคละ ฆ่าได้สี่ตัว เนี่ยพอเราทำได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถเบรกเกมอีกฝั่งได้นะ ทำให้เขาเล่นยากขึ้น เนื่องจากแบบเราดึงความสนใจมาได้เยอะใช่ไหม แถมฆ่าได้ด้วยอย่างเงี้ย เพื่อนเราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้น อย่างเช่นเมื่อกี้แบบนาคอสก็เอาป้อมกลางกับลิเลน่าอะไรอย่างเงี้ย ฟรี แถมก็ได้มังกรอีกตัวฟรีๆอีกด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือพยายามเคลียร์เลน ให้ได้ก่อน แล้วจะได้เดินก่อน เพื่อไปเติมเลนเลนอื่น แต่ถ้าโดนกดเนี่ย ก็พยายามอยู่ในป้อม รักษาป้อมเท่าชีวิต อย่าให้ป้อมแตกก็พอ พยายามเคลียร์คีปเอาไว้อย่างเดียวนะ ไม่ต้องแหลมมาก แล้วถ้าเป็นไปได้อะก็เรียกเพื่อนมาช่วย แล้วในกรณีถ้าเกิดได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับ คือจริงๆอ่ะก็แค่ดึงความสนใจให้มันมาหาเรามากขึ้น เยอะเฉยๆก็พอแล้ว แล้วเราต้องรอดนะ เราทำให้ทีมฝั่งนู้นอ่ะ เสียเวลา แล้วทีมเราอ่ะก็จะได้ ไปทำอย่างอื่น แบบเก็บคีปเก็บ ป้อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอ้ที่มันมาหาเราอ่ะ แล้วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทีมเราก็ได้ประโยชน์ละ อันนี้คือการเล่นคร่าวๆของเลนข้างนะ การดึงความสนใจคือยังไง ก็เคลียร์เลน แล้วก็ยืนแหลมๆนิดหน่อย แต่เราต้องอ่านแมปด้วยนะว่ารู้ว่าโลมกับป่าเขาอยู่ไหน เขาเดินไปทางไหนกันเมดเดินไปไหน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแกงนะ แล้วประมาณการว่ามันโผล่ตรงเนี้ย แล้วเราอะแหลมได้แค่ไหน ถ้าอีกทีมมันโผล่ในแมปอยู่เลนอื่นกันอยู่ ทั้งหมดเลยนะ เราก็เข้าไปตีบ้านมันได้เลย แต่เกมนี้จะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เดินไวมาก โคตรๆ เพราะว่ามันไหลตั้งแต่ต้นเกมแล้ว คือเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบได้เปรียบมากๆ จนแบบเราไปเดินกับเพื่อนที่ไหนก็ได้แล้วอะ ถามว่าทำไมถึง snowball ได้ขนาดนี้ เพราะว่าในจังหวะที่เราฆ่าทีมฝั่งตรงข้ามได้หลายตัวในต้นเกมนั้น <coughs> เราได้ป้อมกลางและมังกร ทำให้เงินเราห่างแล้วถูกไหม แล้วป้อมกลางเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะ เมื่อป้อมกลางแตกไปแล้วเนี่ย ป่าเราก็สามารถโดดเข้าป่าเขาได้แบบสะดวกมากขึ้น ทั้งป่าบนและป่าล่างเลย ทำให้เราตัดทรัพยากรของป่าฝั่งนู้นได้สะดวกมากขึ้น และหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเป็นแท้งเนี่ย เราต้องดู minimap ด้วยนะ แบบจังหวะไดป้อมอะไรอย่างเงี้ย แบบเพื่อนเรา standby รอแล้ว เราก็ทำการล่อโดยเอาเลือดเราเนี่ย trade กับมัน แบบ trade แบบมึนๆยังไงก็ได้ เพราะว่ายังไงซะเพื่อนเราก็ซ้อนทันอยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นการซื้อ skill ให้อีกฝ่ายใช้ใส่เราให้หมดด้วยนะ เมื่อเขาใช้ skill หมดแล้วเนี่ย ตัวทำ damage เราอ่ะ ก็เข้ามาทำ damage แบบฟรีๆสบายๆ ดูทันไหมทำไมพุ่งได้สองที มันไม่ใช่บั๊กนะ จริงๆมันมีวิธีทำ แต่ว่ามันยากมากๆเท่านั้นเอง ถ้ามันอยู่ติดกันสามตัวเนี่ย เมล็ดเราที่ลงไปหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นหก stack ก็แปลว่าทำให้เราพุ่งได้ทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปล่อย ulti ปั๊บ เมื่อเรามั่นใจว่าไอเม็ดพืชเราอ่ะ มันลงหัวสามตัวแน่ๆ เรากดปล่อยปั๊บ เราพุ่งได้เลย แล้วเราก็จะได้อีก stack หนึ่งจากเมล็ดพืชที่ลอยอยู่กลางอากาศที่โดนหัวมันอีกรอบหนึ่งทำให้พุ่งเป็นสองครั้ง ถ้างงเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะ เดี๋ยวสักครู่นะ หาโอกาสก่อน โอเค นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะ ทันทีที่เราปล่อย ulti ปั๊บอะเรากดพุ่งทันที ไอเมล็ดสุดท้ายที่มันลอยอยู่อะมันก็จะทำให้เราติด stack ครบ แล้วทำให้พุ่งได้อีกรอบ ขอแทรกนิดนึงนะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่เดียวๆเนี่ย เราต้องปล่อยที่ stack สองนะ ถึงจะทำให้พุ่งได้สองครั้งได้ แบบนี้ หนึ่งเมล็ดเนี่ยจะได้สอง stack แต่เมื่อเราปล่อยที่ stack สองอ่ะ จะมีสองเม็ดลอยอยู่กลางอากาศ เมื่อเราปล่อยแล้วเนี่ย เราจะต้องกดพุ่งทันที เพื่อทำให้ติด cooldown และอีกสองเม็ดอ่ะ มันจะทำให้เรารี cooldown ท่าหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ให้ได้เป็นพุ่งอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะยากไปสักหน่อยนะ เพราะว่าบางทีมันก็จะกดไม่ติดเหมือนกัน เพราะว่าเวลาในช่วงนั้นมันก็แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง แต่หัดบ่อยๆจะติดบ่อยขึ้น เอื้อตาย รับป้อมไปหมื่นกว่า นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะ ถึงว่าการยืนเลนจะไม่ค่อยละเอียดมาก แต่ว่าการพุ่งสองทีเนี่ย ทำได้จริงๆ เอาไปปรับใช้กันดูได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเสริมให้เพิ่มนะครับ นั่นแหละ จบเกมได้แล้ว ทำดีมากทุกคน จี จี ครับ <laughs> ชอบช็อตต้นเกมมากเลย <coughs> งงงๆ อยู่ๆก็ฆ่าสี่ตัวได้เฉย ไปละ บาย แล้วเจอกันคลิปหน้าล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ